เจริญสุขท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้รายการธรรมวันละนิดข้อคิดวันละน้อยก็มาพบกันอีกเช่นเคย วันนี้จะนำเสนอในเรื่องวิธีแก้ความอาฆาต มีปัญหาว่าถ้าเกิดความอาฆาตขึ้นในจิตของเรา ในใจของเรา ทำให้เราคิดมุ่งร้าย หมายแก้แค้นต่อบุคคลบางคน ซึ่งได้ถือล่วงเกินเรามาก่อน ควรจะแก้ไขอย่างไร มีพุทธดำรัสตรัสไว้ในอาฆาตวินัยสูตรที่หนึ่งแห่งปัญจวรรคอังคุตตรนิกาย มีใจความว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความอาฆาตพึงเกิดขึ้นในบุคคลใด พึงเจริญเมตตาในบุคคลนั้นหนึ่งความอาฆาตพึงเกิดขึ้นในบุคคลใด พึงเจริญกรุณาหนึ่ง ความอาฆาตในพึงเกิดขึ้นในบุคคลใด พึงเจริญอุเบกขาหนึ่ง ความอาฆาตพึงเกิดขึ้นในบุคคลใด พึงนึกการไม่นึกใฝ่ใจในบุคคลนั้นหนึ่ง ความอาฆาตพึงเกิดขึ้นในบุคคลใด พึงนึกถึงความเป็นผู้มีกรรมเป็นของตน ให้มันในบุคคลนั้นว่าท่านผู้นี้เป็นผู้มีกรรมเป็นของตน มีกรรมเป็นทายาท มีกรรมเป็นที่กำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่ง จักทำกรรมใดไว้ก็ตาม ดีก็ตามชั่วก็ตาม จักเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นๆ พึงระงับความอาฆาตในบุคคลนั้น ด้วยประการฉนี้ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าการระงับความอาฆาตนั้นจะต้องเจริญเมตตาในบุคคลนั้น กรุณาในบุคคลนั้น อุเบกขาในบุคคลนั้น และให้นึกถึงเรื่องของกรรมว่าเรามีกรรมเป็นของตน บุคคลนั้นจะทำกรรมดีกรรมชั่วด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจก็ตาม เขาก็จะได้รับในสิ่งที่เป็นของเขานั่นเอง ดังนั้นวิธีระงับความอาฆาตก็คือเป็นแบบนี้ ขอให้ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายที่ได้ตั้งใจฟังธรรมะวันละนิดข้อคิดวันละน้อย จงมีความสุขทุกทิวาราตรีกาลเทอญ